สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ สวัสดีวันพฤหัสหลังเกมอัปเดตนะคะ มีแพ็คมาใหม่ด้วยกัน 2 แพ็คค่ะ แพ็คแรกเป็นแพ็คตำนานแมนยูใช้ทองเปิดนะคะ ถามว่าตอนนี้เอาทองมาจากไหนใช่ไหมคะ ต้องเติมอย่างเดียวเลยค่ะ สำหรับสายฟรีเลื่อนมาดูแพ็คข้างๆกันเลยค่ะ เป็นแพ็คการ์ด Nominating นะคะ ภายในแพ็คจะมีนักเตะอยู่ทั้งหมด 17 ผู้เล่นให้เราได้แลกค่ะ มีตั้งแต่ 3 ดาวถึง 5 ดาวนะคะ วิธีเช็คดาวก็ดูที่มุมบนซ้ายมือได้เลยค่ะ สำหรับอีเวนท์ที่เล่นแล้วได้ตั๋วฟรี มาทางนี้เลยค่ะ กดตามลูกศรที่เจนขึ้นไว้เลยนะคะ อีเวนต์แรกเป็นแมตช์ทัวร์อีเวนต์เล่น 1 เกมจะได้ตั๋ว 2 ดาว 1 ใบนะคะ เล่น 5 เกมจะได้ตั๋ว 5 ดาว 1 ใบ แมตช์ challenge event เล่น 1 เกมจะได้ตั๋ว 4 ดาว 1 ใบ แมตช์ eFootball League เล่น 1 เกมจะได้ตั๋ว 3 ดาว 1 ใบ อีเวนท์ที่จะต้องเล่นอยู่ทางนี้นะคะ กดตามลูกศรได้เลยค่ะ เจนทวนให้อีกครั้งนะคะ eFootball League เล่น 1 เกมจะได้ตั๋ว 3 ดาว 1 ใบ ทวนอีเวนต์นะคะ เล่น 1 เกมได้ตั๋ว 2 ดาว 1 ใบ เล่น 5 เกมได้ตั๋ว 5 ดาว 1 ใบ ถึงอีเวนต์จะเคลียร์แล้วก็สามารถเล่นซ้ำได้นะคะ Challenge Event เล่น 1 เกมได้ตั๋ว 4 ดาว 1 ใบ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย